เรามาหัวเดียวเอง
ได้แล้วได้แล้วไม่ต้องเอามาจาก
ยายขยายที่เราจะต้นพ่อ เออเดี๋ยวมันก็เตะคอเองมันนะ
ล่างอันนี้ตัวใหม่ อืม ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเอ้ยจังเหม็นเนาะ
ยายมาสิพูดถึงบ่นี่
ได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะสามเงาสามเงาได้แล้วนะคะ
ยายอยู่เลย นั่นดินขาวนะตั้งแต่ดิน
ไปมองได้ก็ได้ แนวปลูกแนวปลูก เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากไปปลูก
ฝากไปปลูกฝากไปปลูก
เดี๋ยว ฝากไปปลูกเดี๋ยวมันสิ
นี่อันนี้ มีขาวนี่จะ
ขมิ้นขาวก็เอาไว้ข้างหน้าบ้านนั่นละ
เรา คิดกัน ตามเราเนี่ยขยายขยาย
เอาอย่างสี่แล้วเนาะ
เพราะมันขึ้นเลย
อืม
ตั้งแต่ดินเก่าได้ทำไม
นั่นแหละดินเก่าตัวตัวตัวเก่ามันอยู่ข้าง
ยายต้องพูดถึงแล้ว
คนคนรัดคนตัด
ได้ได้ได้ อันนี้ เอาไปอย่างก็ผมนะอันนี้แต่แต่ไม่มี ตามเราเนี่ยขยายขยาย ยายต้องพูดถึงแล้ว
ออกจากวัดหาแนวปลูกแนวปลูก
เขียวหวานนะคะ
กระเจียวหวานกระเจียวหวาน
เขียวหวาน
ได้แล้วได้แล้ว เอาเสียข้างร้านก็เลยมาเอากับร้าน ไปมองได้ก็ได้ แนวปลูกแนวปลูก เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากไปปลูก
ฝากไปปลูกฝากไปปลูก
เดี๋ยว ฝากไปปลูกเดี๋ยวมันสิ
นี่อันนี้ มีขาวนี่จะ
ขมิ้นขาวก็เอาไว้ข้างหน้าบ้านนั่นละ
เรา นี่อันนี้ มีขาวนี่จะ
ขมิ้นขาวก็เอาไว้ข้างหน้าบ้านนั่นละ จากวัดมาหาแนวปลูก หาแนวปลูกหาแนวปลูก นี่นะ <laughs> เหี่ยวจ้า ล่างอันนี้ตัวใหม่ อืม ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเอ้ยจังเหม็นเนาะ
ดินขาวเจล เจล
เจียวดอก เจียวดอกเจียวหัว ได้แล้วค่ะเพื่อนๆได้แล้วนะคะ ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วมาหาของปลูกนะคะ
โอ้ยยายหัวงามเลยว่ะ ถึงหัว
เอาฝาขมิ้นขาวกับหัวขาวขาว
ตอนไหนสอนก็ยายเจ๊คุณละสอนไหนอยู่
นี่สอนได้อยู่ นั่นยายปุ้นยายรักของข้าแม่นั่น เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเขากำลังหาขุดนี่เขาออก
สิบอย่าง ตามเราเนี่ยย้ายได้
ล่างอันนี้ตัวใหม่ อืม ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเอ้ยจังเหม็นเนาะ นั่งพับเพียบนาน ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมากระดกขึ้นมากว่าจะได้โอ้ย
ยายมาสิพูดถึงบ่นี่
ได้แล้วนะคะสามเงาสามเงาได้แล้วนะคะ
ตั้งแต่ดิน
เหี่ยวจ้า ออกจากวัดหาแนวปลูกแนว
เขียวหวานนะคะ
กระเจียวหวานกระเจียวหวาน ได้แล้วได้แล้ว เขาเสียข้างร้านเล่นมาเอากับร้าน
ยายมาสิพูดถึงบ่นี่
ได้แล้วนะคะสามเงาสามเงาได้แล้วนะคะ
ตั้งแต่ดินเขาใช้ต้นนึงต้นนึงได้หนู
ได้แล้วนะคะได้แล้วนะคะเพื่อนๆ
ขาวบ่
ขมิ้นขาว นี่ได้แล้ว
ยายต้องพูดถึงว่า
คนคนรักคนสัตว์
บ่ได้ได้
นั่งพับเพียบนาน ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมากระดกขึ้นมากว่าจะได้โอ้ย
อันนี้ เอาไปอย่างก็ผมนะอันนี้เป็นมมี
ออกจากวัดหาแนวปลูกแนว
เขียวหวานนะคะ
กระเจียวหวานกระเจียวหวาน ได้แล้วได้แล้ว เขาเสียข้างร้านเล่นมาเอากับร้าน
อันนี้ เอาไปอย่างก็ผมนะอันนี้เป็นมมี ยายมาสิพูดถึงบ่นี่
ได้แล้วนะคะสามเงาสามเงาได้แล้วนะคะ
ขาว ตั้งแต่ดิน ดินขาวแก้ว
เจียว เจียวดอก เจียวดอกเจียวหัว ได้แล้วค่ะเพื่อนๆได้แล้วนะคะ ได้แล้ว นั่งพับเพียบนาน ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมากระโดดขึ้นมากว่าจะได้โอ้ย
ตามเราเนี่ย
เอาอย่างสี่แล้วเนาะ
เพราะมันขึ้นเลยดิตั้งแต่ดินเก่าได้
นั่นแหละดินเก่าตัวตัวตัวเก่ามันอยู่ข้าง
ยายต้องพูดมา
คนคนละคนละ
ได้ได้ได้
เขามันจะคืน
ผมก็อยากเจ็บคุณมาทนไหน
อืมสอนได้อยู่ นั่นยายปุ้นยายรักของข้าแม่นั่น
ผมก็อยากเจ็บคุณมาทนไหน
อืมสอนได้อยู่ นั่นยายปุ้นยายรักของข้าแม่นั่น
อันนี้ เอาไปอย่างก็ผมนะอันนี้เป็นมมี
เรียบร้อยแล้วมาหาของปลูกนะคะ
ยายหัวงามเลย
เอาไปทำนี่ขาหัวกระขาวขาว
ยายต้องพูดมา
คนคนละคนละ
ได้ได้ได้
ออกจากวัดหาแนวปลูกแนว
เขียวหวานนะคะ
กระเจียวหวานกระเจียวหวาน ได้แล้วได้แล้ว เอาเสียข้างร้านเล่นเอากับร้านเอาอย่างสี่แล้วเนาะ
เพราะมันขึ้นเลยดิตั้งแต่ดินเก่าได้
นั่นแหละดินเก่าตัวตัวตัวเก่ามันอยู่ข้าง เรียบร้อยแล้วมาหาของปลูกนะคะ
ยายหัวงามเลย
เอาไปทำนี่ขาหัวกระขาวขาว
ตามเราเนี่ย นี่อันนี้ มีขาวนี่แต่
มินขาวก็เอาไว้ข้างหน้าบ้านนั่นละ จากวัดมาหาแนวปลูก หาแนวปลูกหาแนวปลูก นี่นะ
ดินขาวแก้ว
เจียว เจียวดอก เจียวดอกเจียวหัว ได้แล้วค่ะเพื่อนๆได้แล้วนะคะ ได้แล้วล่างอันนี้ตัวใหม่ อืม ได้แล้วนะคะเพื่อนๆโอ้ยจังเหม็นเนาะ
ยายมาสิพูดถึงบ่นี่
ได้แล้วนะคะสามเงาสามเงาได้แล้วนะคะ
ตั้งแต่ดิน
ล่างอันนี้ตัวใหม่ อืม ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเอ้ยจังเหม็นเนาะเอาจังสี่แล้วเนาะ
เพราะมันขึ้นเลยดิ มันเป็นดินเก่าได้
นั่นแหละดินเก่าตัวตัวตัวเก่ามันอยู่ข้างล่างอันนี้ตัวใหม่นี่ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเอ้ยจังเหม็นเนาะวัดมาหาแนวปลูก หาแนวปลูกหาแนวปลูก